สวัสดีครับ วันนี้หมาน้อยธรรมดานะครับ จะมาแนะนำแนวทางครับ การเอาตัวรอดครับ ในกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับภัยพิบัติน้ำท่วมครับ โดยการทำเสื้อชูชีพแสวงเครื่องครับ กรณีที่มีกางเกงวอร์มแบบนี้นะครับ ถอดออกมาเลยครับ
ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆเราก็จะมัดขากางเกงครับเราจะมัดบริเวณเป้านะครับแบบนี้เลยครับตามคลิปวิดีโอนะครับมัดทั้งสองข้างเลยครับทั้งสองด้านเลยครับแบบนี้ครับจากนั้นนำขวดพลาสติกครับขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้ครับหรืออะไรก็ได้ครับที่ใช้ทดแทนกันได้ครับเช่นลูกบอลหรือว่าโฟมครับใส่เข้าไปครับจากนั้นรูดเชือกกางเกงให้สุดครับแล้วมัดให้แน่นครับอย่าให้ขวดหลุดนะครับขวดเราก็น่าจะหาได้ภายในบ้านครับหรือใช้ลูกบอลหรือโฟมทดแทนกันได้อย่างที่ผมบอกไปครับจากนั้นครับให้พับปลายขากางเกงนะครับแบบนี้ครับตามคลิปวิดีโอครับแล้วก็ใช้ปลายเชือกหูกางเกงนะครับพันสักสองรอบครับแล้วก็สอดเข้าไปในรูนะครับแบบนี้เลยครับตามคลิปวิดีโอครับแล้วก็ทำการมัดครับมัดเงื่อนอะไรก็ได้ครับมัดให้แน่นครับอย่าให้หลุดนะครับนี่เลยครับแบบนี้ครับอีกข้างก็ทำเหมือนกันครับพับปลายขากางเกงครับแล้วก็ใช้เชือกนะครับพันสักสองรอบครับแล้วก็สอดเข้ารูครับแล้วก็มัดครับมัดให้แน่นครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับซึ่งชูชีพแสวงเครื่องนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ขวดพลาสติกนะครับสามารถใช้ลูกบอลโฟมหรืออะไรก็ได้นะครับแทนขวดพลาสติกได้ครับซึ่งสามารถเอามาใช้แทนกันได้หมดครับก็จะได้ชูชีพแสวงเครื่องแบบนี้เลยครับพร้อมใช้งานครับ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
เน้นย้ำครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเอาไว้ใช้ในกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินครับภัยพิบัติน้ำท่วมครับเอาไว้ใช้เคลื่อนที่ครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งครับหรือเอาไว้เคลื่อนที่ขึ้นหาที่สูงครับ
นี่ครับ วิธีเอาตัวรอดนะครับ สถานการณ์ฉุกเฉิน กรณีน้ำท่วมนะครับ จากอุปกรณ์ใกล้ตัวครับ
ชูชีพแสวงเครื่องเราสามารถสวมจากด้านหน้าหรือสวมจากด้านหลังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
นอนก็ได้ครับ ในกรณีนะครับ เป็นกางเกงที่ไม่มีเชือกนะครับ แต่เป็นขายาวแล้วมีหูนะครับสำหรับร้อยเข็มขัดแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ม้วนครับ ม้วน ม้วนปลายนะครับ ม้วนปลายขากางเกงครับ แล้วก็เอาเข้ามาสอดกับหูแบบนี้ครับ นี่ครับ สอดกับหูกางเกงแบบนี้แล้วก็มัดครับ
ส่วนขากางเกงอีกด้านนะครับก็ทำเหมือนกันเลยครับม้วนๆครับแล้วก็ยัดเข้าไปในหูกางเกงครับแล้วก็ทำการมัดให้เรียบร้อยครับทำเหมือนกันเลยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับจากนั้นก็ให้เราทำการสวมเข้าไปเลยครับแบบนี้เลยครับตามคลิปวิดีโอครับสวมด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้ครับ
แต่นี้เราไม่มีเชือกนะครับ เราต้องคอยเอามือจับไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ขวดหลุดออกจากกางเกงนะครับ นี่ครับ ย้ำนะครับว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นครับ
ในกรณีนี้นะครับอาจจะไม่ดีเท่าวิธีแรกครับเพราะว่าหูกางเกงอาจจะขาดได้นะครับหรือว่าขวดอาจจะหลุดออกจากกางเกงได้ครับในกรณีที่สามครับกรณีที่เรามีเชือกนะครับให้ใช้เสื้อเลยครับเพราะว่าการใช้เสื้อนะครับจะง่ายสะดวกครับเพราะว่าหาง่ายครับให้เราเอาขวดใส่เข้าไปครับแล้วมัดซ้ายขวาครับตามคลิปวิดีโอเลยครับหรือวัสดุอะไรก็ได้ครับที่ใช้ทดแทนกันได้ครับจากนั้นให้เราสวมเข้าไปครับให้เชือกอยู่ใต้รักแร้ครับหลังจากนั้นบิดเชือกครับแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับตามคลิปวิดีโอเลยครับกรณีที่สามนี้ง่ายแล้วก็สะดวกครับถ้าหากว่าเรามีเชือกอยู่แล้วนะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมาน้อยธรรมดานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ